สวัสดีครับผมเชฟบุ๊คบุญสมิทนะครับกับรายการ Tops Book อร่อยปักหมุดนะครับผมต้องบอกว่าเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามหาวัตถุดิบดีๆถึงแหล่งกันเลยแล้วนำมาสรรสร้างเป็นอาหารจานง่ายๆที่คุณทำตามได้แน่นอนนะครับสามารถติดตามพวกเราได้ทางเซ็นทรัล Food ที วีนะครับเอาละครับตอนนี้เรากำลังจะไปหาผู้รู้นะครับเรื่องสับปะรดบ้านคาว่าทำไมถึงอร่อยจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็น จี ไอ ของจังหวัดราชบุรีเลยครับผมเจอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่บัญชานะครับพี่บัญชาต้องบอกว่าเป็นเจ้าของเขาเรียกไร่เนาะไร่สับปะรดนะครับผม
ครับผม ส
โอ้โหสุดลูกหูลูกตาคุณผู้ชม
ครับ
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่พี่บัญชาตรงนี้
ตรงนี้ ร้อยกว่าไร่ครับ
โหร้อยกว่าไร่สับปะรดล้วนๆเลย
ครับผม
แสดงว่าถ้าเกิดพูดกันแบบนี้แปลว่าต้องมีตลาดต้องการมากต้องอร่อยมากแน่นอน
ใช่ครับ ครับผม
ร้อยกว่าไร่นี่ปลูกแล้วพอไหมหรือยังไม่พอ
ยังไม่พอ ต้องมีสมา
จริงเหรอ
ลูกกลุ่มสมาชิกอีก
ต้องมีสมาชิกคือออเดอร์ทุกวันนี้ไม่พอเลย
ครับ ใช่ มีสมาชิกอีกสามสิบ
อือหือ
ท่านครับ
มีอีกสามสิบท่านแต่ละท่านมีคนละร้อยไร่
ใช่ครับ ใช่
โอ้โหมันเท่าไหร่ละสามพันไร่แล้วนั่นน่ะ
ต้อง สามพันกว่าไร่
โอ้โหนั่นขนาดนั้นผลผลิตยังไม่พอเลยเหรอ
ครับผม ก็มีตลาดส่งทั่ว
โอ้แสดงว่าสับปะรด แสดงว่าสับปะรดบ้านคานี่สุดยอดจริง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงเลือกยังไงบอกก่อนเลยดีกว่าว่าสับปะรดบ้านคาเนี่ยจุดเด่นคืออะไรทำไมถึงเป็นที่นิยมขนาดนั้น
ก็มีเอกลักษณ์คือว่าหวานฉ่ำไม่กัดลิ้น แล้วก็เนื้อหอมครับผม
อ่าหวานฉ่ำไม่กัดลิ้นเนื้อหอมเปลือกบางตาตื้นเขาบอกว่าบางทีปอกเปลือกเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องเซาะตาเลยอ่ะคือปอกเปลือกปุ๊บตาตาหมดเลย
ครับ ใช่ ไม่ต้องครับ ทานได้เลยครับ
โอ้โหกินได้เลยนะอ่ะคราวนี้ให้พี่บัญชามาดูกันดีกว่าว่าอันนี้คืออันนี้คือพร้อมแกะพร้อมเก็บแล้วเหรอครับ
ว่า ครับผม แต่แต่แต่เราเราเราต้องเลือกดูครับ
เราต้องเลือกยังไง อันนี้เดี๋ยวพี่บัญชาจะเอาให้ดูเกรดเกรดที่จะอยู่ในเกรดที่จะโตใน Tops Market นะครับว่าจะเป็นยังไง
อืม
นี่ครับจะต้องเป็นลูกใหญ่ๆอย่างนี้เท่านั้น
ครับผม เนี่ยต้องไป
ต้องใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เท่านั้นนี่คือเกรดที่จะเจอกันใน
ถึงจะ
Tops Market
เขียวแต่ข้างในก็เนื้อเหลืองแล้วครับ
ครับผมอ่ะอันนี้คือเขาจะต้องเก็บล่วงหน้านิดนึง
เปลือกเขียว ครับ
พอไปถึงปุ๊บก็สุกพอดีพร้อมรับประทาน
ครับผม
นะครับถ้าเป็นไซส์เบอร์รองเบอร์รองนี่ไม่ได้เบอร์รองนี่ส่งที่ท็อปไม่ได้ต้องไปที่อื่นนะเพราะฉะนั้นเราจะคัดดีๆไปให้คุณผู้ชมได้เลือกทำอาหารกันนะครับผมคัดเฉพาะเกรด
ไม่ได้ครับ ครับผม
เอ เท่านั้นนี่อย่างนี้อย่างนี้นี่ถือว่าส่งได้แล้วคุณภาพดีคุณผู้ชมดูความสวยงามเห็นไหมครับว่ามีกระดาษหนังสือพิมพ์อยู่นี่การมานั่งห่อสับปะรดทีละลูกนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ครับผม ใช่ กว่าจะได้
ถามว่าทำไมต้องห่อครับพี่
เพราะว่าแดดนะครับ ไม่งั้นจะเผาไหม้ผิว
อืมเห็นไหม อ่ะ
แล้วทำให้เสียหายครับ
เป็นไงครับคุณผู้ชมนี่คือความพิถีพิถันนะทีนี้ทำไมสับปะรดบ้านคาถึงอร่อยถึงมีรสชาติพิเศษกว่าที่อื่นล่ะครับ
มัน ไอ้ลักษณะภูมิประเทศหรือว่าดินเนี่ยครับ มันจะเป็นพื้นที่ราบสูง
ครับ
อ่า ขึ้นอยู่กับ แล้วก็อากาศนะครับ
อากาศอุณหภูมิที่ร้อนจะทำให้สับปะรดแบบยิ่งหวานฉ่ำ
อ่า ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อืมแล้วก็ดินที่ผมสังเกตเหมือนเป็นดินลูกรังด้วยนะ
ใช่
อ๋อดินลูกรังนี้จะดีกับสับปะรด
ครับครับผม
แล้วก็เห็นเขาบอกว่าที่เนี่ย
ครับ
ยิ่งสับปะรดยิ่งหน้าแล้งยิ่งอร่อย
ยิ่งหวานครับ
แปลว่าคือจริงแล้วสับปะรดชอบน้ำน้อย ถ้าน้ำน้อยจะอร่อย
ใช่ ครับ
ถ้าเกิดเจอน้ำมาเยอะจะ
มันแฉะเกิน มันก็จะไม่ค่อยหวาน
อ๋อมันไม่ฉ่ำไม่หวาน
ครับผม
อ้าวนี่วันนี้ได้รู้เคล็ดลับถึงเจ้าของไร่เลยนะครับคุณผู้ชมและนี่คือสับปะรดสวยๆแบบนี้ ทีนี้วันนี้ ผมอยากจะเอาสับปะรดเนี่ยไปทำแบบเมนูอาหารง่ายๆเลยผมเคยเจอเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านคือแกงจืดสับปะรดเคยเคยทำอยู่เนาะ
ครับ เคยแฟนแฟนแฟนเคยทำอยู่ครับ
แกงจืดสับปะรดอ่ะ ครับเขาบอกว่าจะเป็นอาหารพื้นบ้านของคนที่ทำไร่สับปะรดเลยทีนี้ ถ้าเราจะเอาไปทำแกงจืดเราต้องเลือกลูกแบบไหนครับ แบบนี้ได้ไหม
มัน ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ
อืมก็คือเลือกที่แบบยังไม่ต้องเหลือง
ใช่
เขียวๆแบบนี้เอาไปแกงอร่อยเลย
ครับ ครับ
แต่ทีนี้เราจะดูยังไงว่าเขียวๆแบบนี้เราจะดูยังไงว่ามันสุกแล้วอะครับพี่
ไอ้อย่างนี้คือว่าเนี่ยเราต้องฟังเสียงมันครับ เนี่ย ถ้าอย่างนี้ก็เลอะมันเนื้อในมันจะเหลืองนะครับ เราต้องให้ให้เขียวกว่านี้หน่อย
<laughs> พี่มาจากผมฟังผมฟังไม่ออกอะมันยังไงอะ
คือเราต้องดีดมันนะครับพี่เนี่ยแบบเนี้ย
ถ้า
มันเริ่มมันเริ่มจะเนื้อจะฉ่ำแล้วครับ
อันนี้นะครับที่คุณผู้ชมจะเจอเกรดที่ต้องบอกว่าส่ง Tops Market จะเป็นเกรดนี้เลยก็คือดีดปั๊บ
ครับ
เนื้อแน่นๆอ่ะแต่อันนี้จะเป็นแบบลองหน่อย
ใช่ครับผม เนื้อ มันจะโล่งโปร่งดัง
อ่ามันจะโล่งมันจะโปร่งอ่ะอันนี้ก็คือ
อ่าใช่ เอาไปทำกับข้าวอาอาหารได้
เอาไปทำกับข้าวได้หรือไม่ก็อาจจะขายในตลาดทั่วไป
ครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นของพรีเมียมแต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้ผมเอาไปทำกับข้าวได้ไหม
ได้อยู่ครับได้เหมือนกันครับ
ได้เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าคุณผู้ชมดูวันนี้แล้วอยากจะทำตามก็สามารถหาซื้อสับปะรดบ้านคาตาม
ได้
Tops Market ทุกสาขาได้เลยเอาละงั้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปทำต้มจืดสับปะรดอาหารพื้นบ้านของชาวไร่สับปะรดกันครับ
ได้ครับผม
โอเคเลยครับผม ต้องให้พี่บัญชาโชว์ฝีมือซะแล้วแหละ <coughs> ปอกให้ดูสักหน่อย
เราบอก ได้ครับผม
นะครับเพราะเขาบอกว่า
เดี๋ยวถอดหมวกก่อน
อ่าเอาเอาเอาที่สะดวกเลยพี่เขาบอกว่าบ้านคาเนี่ยคือสับปะรดบ้านคาเนี่ยปอกมาเนี่ยไม่ต้องเลาะตาเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงไหมเพราะว่าตาบางมากคือปอกเนื้อออกมาได้กินได้เลย
ครับ
นี่นี่นี่ เออจริงๆ ไม่มีตาจริงด้วย
ครับ
คือตามันเล็กอ่ะมันไม่ลึกอ่ะ เปลือกบางมากอือหือ
เนี่ย
โอ้แล้วฉ่ำมากเลยอ่ะผมนึกถึงอะไรรู้ไหมพี่ เออขนมจีนซาวน้ำอ่ะ ฉ่ำๆนี้แล้วมาสับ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 แล้วใส่บนขนมจีนซาวน้ำนะ
ครับ
อือหือ กุ้งแห้งนิดนึง อืมจะน่าจะหิวแหละดูแล้วนะ โอเคครับผมนี่แหละสุดยอดสับปะรดของจริง โอ้โหนี่ฝีมือมากนะเนี่ย โอ้โหนี่พี่ปอกสับปะรดเป็นไอติมเลยอ่ะ นี่ผมถือเดินกินได้เลยนะ
เดี๋ยวฮะ
ตัดหัว ปั๊บ
ตัดหัวหน่อยครับ
โอ้โหคุณผู้ชม
ไม่มีตาเลยครับ
ไม่มีตาเลย
ตั้งไว้นี่เลยนะพี่นะ
ใช่นี่คือไม่ต้องล้อตาเลยตั้งได้เลยครับพี่บัญชาขออนุญาตนี่คุณผู้ชมแล้วนี่คือเทคนิคการปอกที่แบบ คือต่อไปเราจะกินสับปะรดกันแบบนี้นะ <laughs> โอ้ผมชอบมากเลยอ่ะ อันนี้คือไม่ต้องบรรยาย
ครับ
ผมว่ามองด้วยตาตัวเองก็รู้เห็นความฉ่ำของเนื้อชัดเจนนะครับ ความฉ่ำชัดเจนเลยแล้วก็อย่างที่บอกเลยแทบจะไม่มีตาเลยนี่แค่ปอกเปลือกไม่ต้องเซาะร่องเลย
ครับผม
สุดยอดจริงเลยครับพี่ โอ้โหถ้าได้วัตถุดิบดีขนาดนี้เดี๋ยวผมจะขอโชว์แบบสุดฝีมือเลยครับมาทำ
ครับ
ต้มจืดสับปะรดให้ได้ชิมกันครับทำต้มจืดสับปะรดเนี่ยวันนี้ผมจะทำเป็นหมูบะช่อเลยหรือว่าหมูสับ
ครับผม
หลักๆก็การทำหมูสับเราก็ต้องมีสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยวันนี้คุณผู้ชมเรามาทำกันในไร่พี่บัญชาอุปกรณ์ไม่มีเราเอาแบบง่ายๆ <coughs> นี่กระเทียม กระเทียมอันนี้ก็จาก Tops Market นะครับเป็นกระเทียมของดีจากศรีสะเกษนะ ต้องบอกเลยว่านี้เป็นกระเทียมอย่างดีเลยศรีสะเกษนี่เขาก็กระเทียมเขาก็เป็น จี ไอ เหมือนกัน
ครับผม
ไม่มีครกไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทุบๆเอาได้นะครับผมโอเคเอาพี่บัญชาโชว์ฝีมือหน่อย
มามา โอเค ผม
โอ้โหมีดพี่นี่
ผมก็มา
โอ้โอ้โห อันนี้เขาเรียกสปาร์ตาป่ะหัวตัดใช่ไหม อ่าอ่าโอเคครับผมอ่ะอันนี้นะครับผักสดออร์แกนิกจากจริงใจมาร์เก็ตผมชอบแพ็กเกจและดีไซน์มากอันนี้ก็เป็นผักชีสดๆจากจริงใจมาร์เก็ตครับเป็นออร์แกนิกด้วยนะครับตัดเราใช้รากผักชีทีนี้หลายๆคนคุณผู้ชมเวลาใช้รากผักชีบางคนตัดเหลือแต่โซนสีขาวๆเลย
ครับ
จริงรากผักชีต้องให้ติดเขียวนิดนึงเพราะว่าความหอมมันจะอยู่ตรงนี้ครับตรงโคนสีเขียวตรงนี้อ่ะพี่ประชาโชว์อีกทุบอีกทุบอีก
อืม ได้ได้
นี่อือหืออืมอืมอ่ะอ่ะโอเคพอประมาณเดี๋ยวผมก็จะมาขออนุญาตซอยนิดนึงนะปกติถ้ามีครกคุณผู้ชมอาจจะใช้ครกตำเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้เราแบบง่ายๆแล้วก็พิเศษเลยวันนี้พี่บัญชาขอบคุณมากเตรียมเตาถ่านไว้ให้ผม
โอ้โห ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเตาถ่านเนี่ยมันจะยิ่งหอมด้วยนะ เวลาทำอาหารนะครับมันจะหอมมากขึ้นอย่างต้มจืดเนี่ยก็จะมีกลิ่นของควันไฟอยู่ในนั้นเลยนะครับครับเดี๋ยวเราก็สับให้ละเอียดรวมกันไปเลยถือว่าแทนการใช้ครกไป
ครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมทำเองที่บ้านมีครกนี่ก็ได้เลยนะ แล้วจะบอกว่าตอนนี้มีเป็นแบบสามเกลอสำเร็จรูปด้วย <laughs> ไม่ต้องทำซื้อได้เลยนะครับถ้าไงใครแวะไป Tops Market แล้วก็ซื้อมาเลยสะดวกนะครับเนื้อหมูสับครับผมนะ แล้วก็นี่ผมใส่ไปนี้เลยอ่ะ ใส่ลงไปคลุกเคล้าเลยครับผมแล้วก็พริกไทยครับพี่พริกไทย นี่พริกไทยของเรามาวันนี้เราใช้เป็นพริกไทยดำก็ได้หรือพริกไทยขาวก็ได้นะครับเหยาะลงไปเลย อือหือถ่าน ถ่านนี้บิ้วอารมณ์มากนะครับปรุงรสเล็กน้อยด้วยน้ำปลาครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบนี้เลยครับปกติสูตรพี่บัญชาบอกว่าภรรยาเคยทำให้กินสูตรของภรรยาเป็นเป็นแบบไหนเป็นต้มจืดสับปะรดใส่อะไรบ้างพี่
กินอย่างเดียวพี่
พี่กินอย่างเดียวเลย <laughs> ผมชอบตรงนี้แหละพี่กินอย่างเดียวเลยนะอ่าแล้วสับปะรดเนี่ยพี่ถ้าไม่ถ้านอกจากที่บอกเอามาทำต้มจืดแล้วเนี่ยเอาไปทำเป็นกับข้าวแบบมีเมนูอื่นอีกบ้างไหมพี่
ก็ไอ้พวกแกงคั่วได้ครับผม
แกงคั่วสับปะรดอืม
แกงคั่วสับปะรดกับหอยอย่างเงี้ยครับ
หอยแมงภู่โอ้โห
หอยอ่า
ผัดเปรี้ยวหวานผัดเปรี้ยวหวาน
ใช่ผัดเปรี้ยวหวาน
อืมแล้วของของที่กลุ่มบ้านคาเรามีเอาไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นบ้างไหมครับนอกจากขายสด
ผมทำไอ้น้ำใส่สับปะรดสกัดเย็นด้วยครับ ในท็อปอะครับ
โอ้น้ำสับปะรดสกัดเย็น
ครับ มีอยู่ในท็อป
ว้าเราอยู่กันแบบนี้เราคงจะหาโครงไก่ไม่ได้ผมใช้ซุปก้อนสำเร็จรูปแล้วกันครับอ่ะผมวานพี่บัญชา
อ่า ได้ครับ
ลุยเลยครับพี่ปกติไม่เคยทำ
ไม่เคย
อ่าวันนี้ทำแล้วกลับบ้านไปต้องไปทำให้เมียกินแล้วนะเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเมียดูรายการ <laughs> อ่าซุปก้อนสักหนึ่งก้อนครับหลังจากนั้นพี่ช่วยหยอดอันนี้หน่อยได้ไหมหยอดแบบให้มันเป็นบะช่อเป็นลูกๆอ่ะเอาแบบที่พี่ถนัดเลยลูกเล็กลูกใหญ่
อ่า ได้ได้ได้
โอเคอันนี้ก็คือพอเราใส่หมูสับลงไปหนึ่งเรามีซุปก้อนที่ช่วยให้น้ำซุปอร่อยแล้วนะครับพอใส่หมูสับลงไปเนี่ยหมูสับทำให้หวานขึ้นด้วยแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมจากพวกสามเกลือรากผักชีพริกไทยที่เราใส่ลงไปจะสังเกตว่าซุปปกติเวลาคนทำน้ำซุปบางครั้งก็จะมีการใส่น้ำตาลบ้างอะไรบ้างแต่ซุปของเราวันนี้จะไม่ใส่นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าจุดเด่นของสับปะรดบ้านคาคือหวานนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งใส่สับปะรดก่อนครับเพราะว่าสับปะรดเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้มให้เละต้มให้เปื่อยให้มันกรอบๆหน่อยแล้วเวลากัดเข้าไปข้างในแล้วมีรสชาติจะยิ่งอร่อยครับพี่เอาแค่เอาแค่เราพอกินวันนี้ก็ได้พี่อ่าพอเนาะประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเรารอให้หมูสุกสักนิดนึง
ครับ ครับ สับปะรดหวานอยู่แล้ว พอไหมครับ โอเค ให้หมูสุกนะ
เอาละครับผมวานพี่บัญชาช่วยคนหน่อย ผมชอบเตาถ่านเนี่ยมันแบบ คือเตาถ่านนะคุณผู้ชมเวลาทำอาหารเนี่ยนอกจากมันจะหอมแล้วมันจะระอุ ความระอุของมันเนี่ยมันจะทำให้อาหารเนี่ยแบบมันกระจายความร้อนได้สม่ำเสมอแล้วมันจะสุกทั่วกันเอาละครับพี่บัญชาโชว์เลยสับปะรดเลย
ครับ
ง่ายมากคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรสับปะรดเนี่ยมันจะมีรสชาติหวานฉ่ำอยู่แล้วแล้วก็อาจจะมีรสชาติเปรี้ยวเล็กๆก็เหมือนกับเป็นต้มที่เรามีการแบบใส่น้ำมะนาวลงไปแต่บางๆหวานอ่อนๆนะครับแทนผักต่างๆได้เลยระหว่างที่พี่บัญชาใส่สับปะรดผมเตรียมต้นหอมผักชีไว้โรยแล้วเดี๋ยวผมก็ซอยต้นหอมผักชี
เดี๋ยวเทเลย ครับ
ใส่ลงไปอีกครับผม
ปิด
อ่าปิดแป๊บหนึ่งแค่เดือดแค่เดือดก็ได้แล้วถือว่าง่ายมากแต่จริงๆแล้วถ้าจะให้พิเศษอีกนิดนึงนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบต้มจืดแบบที่เป็นกระดูกหมูเนี่ยจะดีมากๆเลยเพราะว่าสับปะรดจะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งใช่ไหมพี่บัญชาที่ช่วยให้พวกเนื้อสัตว์อ่ะมันเปื่อยเร็ว
อ่า ใช่ ย่อย ครับ
ปกติเวลาเราต้มกระดูกหมูเนี่ยบางคนบอกต้องต้มสี่สิบนาทีขึ้นไปแต่ถ้าพี่ใส่สับปะรดลงไปเนี่ยเหลือ
ไม่ถึง
เหลือประมาณสักยี่สิบนาทีนี้ได้แล้วสับปะรดจะช่วยให้กระดูกหมูนั้นเปื่อยเร็วก็จะทำเป็นต้มจืดกระดูกหมูก็ได้
ครับ
ได้แล้วผมก็จะโรยต้นหอมผักชีลงไปเลยครับนี่เลย
ได้ละเดือดเดือดแล้วครับ
โอ้โหคุณผู้ชมแค่นี้เอง ง่ายมากๆแล้วเชื่อเถอะว่านี่คือรสชาติในแบบต้องบอกว่าเป็นแบบพื้นบ้านแท้ๆถ้าใครไม่เคยชิมต้องลองนะ
ครับผม
แกงจืดสับปะรดแบบนี้ครับคุณผู้ชมคนให้เข้ากัน อือหือ ผมจะบอกว่าเด็กๆชอบด้วยนะ เนี่ยอื้อหือดูสิ โอ้โห น่ากินมาก ตอนนี้หอมมากพี่บัญชาหอมมากด้วยจากกลิ่นเตาถ่านด้วยแล้วก็กลิ่นสับปะรดแล้วก็กลิ่นหมูบะช่อนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ให้เสียเวลาเลยนะพี่บัญชาผมขออนุญาตเลยนะ
ครับ อร่อยครับ
เปิดแมสก่อนนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกต้องชิมน้ำซุปก่อนว่าน้ำซุปที่ได้รสชาติหวานจากสับปะรดจะเป็นยังไง โอ้ มันหวานมันหวานจากสับปะรดแบบไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยแต่ที่พิเศษกว่านั้นคือมันหอมสับปะรดด้วยพี่
มีกลิ่นใช่ไหมครับ
โหอารมณ์อารมณ์เหมือนต้มซุปแบบสไตล์ฝรั่งเลยอ่ะ อืมขอกินเนื้อสับปะรดเลยดีกว่าสับปะรด ต้มจืดสับปะรด หอมจังเลย อืม โอ้ ร้อน
ร้อน
ทำไมยิ่งต้มมันยิ่งฉ่ำอ่ะพี่ อืม อร่อยมากคุณผู้ชม มันกลายเป็นน้ำซุปที่มีรสชาติของตัว
อืม
ซุปก้อนหรือว่าตัวหมูสับอะครับที่มีกลิ่นหอมจากเครื่องสมุนไพรมันซึมเข้าไปอยู่เนื้อสับปะรดแต่เนื้อสับปะรดไม่เละมีความกรอบแต่มันฉ่ำน้ำข้างในมากเลยอะ
ครับ อืมครับ
โอ้ยขออีกสักคำแค่ซดน้ำก็ชื่นใจแล้วครับ โอ้โหเป็นซุปที่กลมกล่อมแบบง่ายๆเลยแค่สับปะรดอะ
หอมหวาน
หอมหวานมากคุณผู้ชม พี่บัญชาลองชิมดูบ้างครับผม
ได้ครับเดี๋ยวผม
อยากจะรู้ว่าผมเอาแบบ
อนุญาตถอดแมสก่อนครับ
เอาสับปะรดของเจ้าของไร่เขามาทำได้ สมราคาไหมเดี๋ยวเขาจะบอกโอ๊ยปกติขายสดอร่อยอยู่แล้วเชฟมาทำอะไรนะ
ชิมเลยครับ
อะไรโอเคพี่ลองชิมน้ำซุปเป็นไงพี่
หอมหวานดีมากเลยครับ
หอมหวานนะ
ครับ
แล้วมันเป็นกลิ่นสับปะรดอ่ะมันแปลกคุณผู้ชมมันเป็นน้ำซุปที่กินแล้วรู้สึกสดชื่นอ่ะ
อ่าใช่ เดี๋ยวผมชิมเนื้อดูหน่อย
เนื้อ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  โอ้ผมลุ้นเลยเนี่ยผมลุ้นเลย อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ร้อนแล้วใช่ไหม
เนื้อมันฉ่ำ
<laughs> โอ้คือเรานึกว่าต้มแล้วมันจะจืดแต่พอต้มแล้วมันกลับยิ่งฉ่ำยิ่งอร่อย
หวาน แต่เนื้อก็จะแข็ง เนื้อก็จะแข็งอยู่ครับ
ใช่เนื้อแข็งครับอร่อยมากอ่ะคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณพี่บัญชามากนะครับที่มาแนะนำวัตถุดิบดีๆให้กับผมนะครับแล้วก็แฟนๆรายการ Tops Book และแน่นอนนะครับคุณผู้ชมถ้าอยากจะรู้จักวัตถุดิบดีๆแบบนี้หรือว่าสูตรอาหารง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องกด subscribe นะครับช่อง Central Food ที วี นะครับและอย่าลืมรายการ Tops Book ของเราด้วยนะครับทีนี้ถ้าใครบอกว่าอยากทำตามแล้วจะต้องไปซื้อสับปะรดที่ไหนเมื่อกี้เราเกริ่นๆกันไปแล้วนะว่าสับปะรดของบ้านคาเนี่ยมีจำหน่ายอยู่ที่ Tops Market นะครับผม
ครับผม
ยันเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่าอยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นยังไงพร้อมกับวัตถุดิบมากมายที่ Tops Market ไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Tops Market สาขาโรบินสันราชบุรีครับต้องบอกว่าที่นี่นะครับมีวัตถุดิบให้เลือกกันมากมายหลากหลายเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ มาเลยครับผม ไปลุยพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชม ว้าวนอกจากจะมีให้เลือกมากมายแล้วยังมีสินค้าโปรโมชั่นราคาพิเศษ อยู่เป็นจุดๆด้วยครับนี่เลย เราจะเห็นเลยจะมีสินค้าโปรโมชั่นราคาพิเศษนี่สินค้าโปรโมชั่นราคาพิเศษก็มีตลอดเลยนะครับและถึงแม้วันนี้ผมจะมาไกลถึงสาขาโรบินสันราชบุรีนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าสินค้านี้ไม่ต่างกันเลยนี่สินค้านำเข้าไม่ว่าจะเป็นเนยนมชีสคุณภาพดีเพื่อสรรสร้างเมนูเด็ดก็มีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของสดของแช่แข็งนะครับแบบเป็นเพื่อสุขภาพก็มี เอาละครับผมเราไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีสับปะรดบ้านคาที่เราจะเอามาทำแกงจืดสับปะรดแบบที่ผมทำกันในวันนี้ไหมครับ ผักผลไม้เอาละมาดูกันดีกว่าว่าสับปะรดบ้านคาเราอยู่ตรงไหน โอ้โหอันดับแรกมานี่ยังเจอส้มโอสวยมากครับผมนี่โอ้โหแตงโมสีเหลืองเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วนะเจอแล้วคุณผู้ชมนี่สับปะรดอ๋อมีสับปะรดหอมสุวรรณนี่มาจากประจวบคีรีขันธ์ก็มีนะครับผมและนี่ครับพระเอกที่เราตามหาผมเจอแล้ว สับปะรดบ้านคานะครับผมต้องบอกว่าเป็นผลไม้ จี ไอ ของจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับผมนี่เลย สวยๆแบบนี้มีแน่นอนครับที่ Tops Market ครับผมรับประกันไม่ผิดหวังครับผมถ้ามา เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำแกงจืดสับปะรดง่ายๆในแบบที่ผมทำวันนี้ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เครื่องปรุงหรือวัตถุดิบอื่นๆแน่นอนที่ท็อปมีให้คุณครบเลยครับผมแต่ที่สำคัญนะครับห้ามพลาดเลยคือคุณต้องกด Subscribe นะครับผมช่อง Central Food ที วี และอย่าลืมติดตามรายการ Tops Book อร่อยปักหมุดด้วยว่าคราวหน้าเราจะพาคุณไปหาวัตถุดิบดีๆที่ไหนและเอามาสรรสร้างเป็นอาหารแบบไหนกันนะครับติดตามกันให้ได้นะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ